เออ น้องน้องน้อง ไปเที่ยวปักใต้บ้านปี้ไหมจ๊ะ แล้วแล้วแล้ว น้องนั่นแหละ น้องนั่นแหละ ไปไหม มัน นั่นแหละ สวัสดีครับน้องสาวพี่อยากจะถามน้องดูสักทีน้องข้าวสวยเหมือนเกาหลีน้องสาวคนดีมีแฟนแล้วยังจะรับรักพี่ได้ไหมพี่เป็นคนใต้ตัวดำดำมารักกับพี่ตั้งงามคำจะพาคนงามไปเที่ยวปักใต้
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พี เอ็ม Check In and สงขลาค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาได้ได้มาถึงสถานที่แรกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ที่แรกนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ทักษิณคดีศึกษานะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะลูกทัวร์ของเราทั้งหมดก็ได้มายืนตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาเข้าสู่ตรงพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมกันข้างในนะคะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
หากวันน้องชอบพี่พี่จะพาน้องไปเที่ยวปักใต้น้ำตกทะเลมากมายน้องอยากไปไหนพี่พาไปแมทมาเที่ยวเมืองคอนบ้านผีมีของดีๆเขาลุยเสียงแมทเกาะงานลันตาภูเก็ตจะพาไปแมทถ้าน้องอยากไปมามาเที่ยวบ้านเรา Welcome to South Thailand. We love to live in South of Thailand. มาเที่ยวดินแดนดามควานบ้านเรา มามาเที่ยวบ้านเรา Welcome to South Thailand. We love to live in South of Thailand. มาเที่ยวดินแดนดามควานบ้านเรา
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปห้องบรรยายนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็ไปทำการ ศึกษากันเลยอะค่ะตอนนี้ระหว่างเดินนะคะ ก็จะมี ศิลปะของของทางพิพิธภัณฑ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญ
ของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะว่ามี เอกลักษณ์เอกลักษณ์ของอาชีพเออ
เอกลักษณ์หรือเป็นศิลปะพื้นบ้านของแต่ละจังหวัดค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปในห้องกันเลยค่ะ
ก็ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นการให้น้องๆเนี่ยได้ชมเกี่ยวกับภาพรวมนะคะของพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยานะคะสถาบันทักษิณคดีศึกษานะคะซึ่งก็จะกล่าวถึงอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์นะคะชื่อนี้น้องๆต้องรู้จักด้วยนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนเก่งมีชื่อเสียงมากนะคะท่านเป็น คนก่อตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นมานะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยท่านเองก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มสวหรือว่ามทักษิณนะคะที่นี่ก็เป็นคณะหนึ่งของมทักษิณด้วยนะคะจากเมื่อก่อนอยู่ที่มสวและท่านอาจารย์สุทธิวงศ์เนี่ยแกเป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านไทยคดีศึกษาแกก็เริ่มมองเห็นความสำคัญในเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้าน ของพื้นบ้านนะคะซึ่งที่นี่เราจะเห็นว่าเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับของพื้นบ้านนะในภาคใต้ทั้ง สิบสี่ จังหวัดทั้งหมดนะคะก็จัดแสดงทั้งที่มีทั้งที่เป็นรูปธรรมบ้างนามธรรมบ้างนะคะวัตถุที่เราเห็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัตถุที่ได้มาจากการบริจาคนะคะจากปีแรกเนี่ย สองร้อย กว่าชิ้นนะเดี๋ยวนี้ สามสิบ ปีแล้วนะคะก็จะมีวัตถุเพิ่มมากขึ้นประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น กว่าชิ้นนะคะก็จะมีบางชิ้นบางอันที่เราซื้อบ้างนะคะอย่างอันที่หาไม่ได้ก็จะเป็นพวกผ้าทอพื้นเมืองเครื่องอย่างห้องแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์นะคะแน่นอนก็มาถึงเราก็จะต้องเข้าชมในเรื่อง
สังคมและประเทศชาติจะเจริญเกินกว่าคุณภาพของประชากรไปไม่ได้ และระดับคุณภาพของประชากร มีอิทธิพลของวัฒนธรรมพื้นบ้านเป็นตัวกำหนด ศาสตราจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์ได้ตื่นขึ้นท่ามกลางกระแสของการพัฒนาประเทศไปสู่ความทันสมัยแบบตะวันออก ในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสิบ ตื่นขึ้นมาปลุกของกัลยาณมิตรและศิษย์ เพื่อกรรมท้องถิ่น
ตอนนี้นะคะเราก็ได้นั่งอยู่ในห้อง
พิพิธภัณฑ์เสียง
ชมวีดิทัศน์นะคะที่พี่วิทยากรได้เปิดให้พวกเราได้ดูนะคะ
และพิพิธภัณฑ์ภาพ ด้วยความสำคัญและความจำเป็นดังกล่าว
ก่อนที่พวกเราจะ ไปเดินศึกษาตามสถานที่หรือห้องต่างๆของพิพิธภัณฑ์นะคะ
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาจึงเกิดขึ้นและพัฒนาเคียงคู่ดำเนินแห่งพระองค์ ทรงเปิดอาคารนวมภูมินทร์ อันเป็นมหามงคลยิ่งของพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาแล้ว การดำเนินการจัดพิพิธภัณฑ์ก็ก้าวหน้าเรื่อยมา การจัดพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาใช้สิ่งของที่เป็นวัตถุของจริงจัดแสดงประมาณ ห้าหมื่น ชิ้น นอกจากนี้ ยังมีหุ่นจำลอง เสียง ภาพ แผนภูมิ วีดิทัศน์และมัลติมีเดีย แสดงประกอบเนื้อหา จัดแสดงในรูปนิทรรศการถาวรในอาคารสี่กลุ่มดังกล่าวมา คิดเป็นพื้นที่จัดแสดงประมาณ สามพันสามร้อย ตารางเมตร ทั้งสิ้นทั้งมวลที่จัดแสดงล้วนเป็น
เข้าสู่ในการหลังจากการบรรยายเราจะไปเข้าสู่ในค่ะในแต่ละห้องของพิพิธภัณฑ์นะคะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะภารกิจที่หนึ่งของเราหรือสถานที่แรกของเรานะคะ ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ
จะไปสถานที่ที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะภารกิจที่หนึ่งของเราหรือสถานที่แรกของเรานะคะ ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ
จะไปสถานที่ที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา ประวัติความเป็นมา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา เป็นพิพิธภัณฑสถานประเภทประวัติศาสตร์และโบราณคดี ตั้งอยู่ที่ถนนวิเชียรชม ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา อาคารพิพิธภัณฑ์เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนผสมยุโรป สร้างขึ้นโดย พระยาสุนทรานุรักษ์ ผู้ช่วยราชการเมืองสงขลา เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้เป็นบ้านพักของตระกูล ณ สงขลา เป็นอาคารก่ออิฐสอปูนสองชั้น ลักษณะตัวบ้านเป็นเรือนหมู่สี่หลัง เชื่อมติดต่อกันด้วยระเบียงทางเดิน มีบันไดขึ้นทางด้านหน้าและตรงกลางลานด้านใน กลางบ้านเป็นลานเปิดโล่ง ชั้นบนมีห้องยาว ใช้ประตูบานเฟี้ยม และแกะสลักภาพวรรณกรรมจีน สลับลายพรรณพฤกษา ภาพมังกรดั้นเมฆ เชิงไข่มุกไฟ ส่วนหัวเสาชั้นบนของอาคาร มีภาพปูนปั้นนูนต่ำ เขียนสีเป็นภาพเทพเจ้าจีน และลายพรรณพฤกษา ภายในห้องด้านทิศเหนือและทิศใต้ ตรงขื่อติดเครื่องหมายหยินหยางและยันต์แปดทิศ เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ตามคตินิยมของชาวจีน หลังคาทรงเก๋งจีน มุงกระเบื้องกาบกล้วย ภายนอกอาคารมีภาพปูนปั้นภาพเทพเจ้าจีน และลวดลายพรรณพฤกษาประดับ สิบหก ปีต่อมา ทางราชการได้ซื้ออาคารดังกล่าวจากพระอนันตสมบัติ บุตรพระยาสุนทรานุรักษ์ เพื่อใช้เป็นศาลมณฑลนครศรีธรรมราช และเป็นศาลาว่าการมณฑลนครศรีธรรมราช ระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ และใช้เป็นที่ทำการศาลากลางจังหวัดสงขลาเรื่อยมา ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จึงย้ายที่ทำการศาลากลางจังหวัดสงขลาไปอยู่ ณ ถนนราชดำเนิน จากนั้นอาคารหลังนี้ถูกทิ้งร้างอยู่หลายปี กระทั่งกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนได้ทำการบูรณะอาคารจนแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้นได้ใช้อาคารหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา โดยรวบรวมสงวนรักษาศิลปะโบราณวัตถุในเขตพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ศิลปะโบราณวัตถุสมัยต่างๆ ที่พบในประเทศไทย มรดกทางศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน อันแสดงถึงเจริญรุ่งเรืองในอดีตของท้องถิ่นและของชาติ ซึ่งคุณค่าในด้านการศึกษาทางด้านโบราณคดี ศิลปวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ นำมาจัดแสดงนิทรรศการถาวร โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในพิธีเปิด พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การจัดแสดง การจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา จัดแสดงเกี่ยวกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของจังหวัดสงขลา และพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง โดยเน้นหลักฐานทางโบราณคดีจากแหล่งโบราณคดีต่างๆ ในเขตจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง เช่น จังหวัดปัตตานี ศิลปวัตถุ งานสถาปัตยกรรม และงานประณีตศิลป์ ทั้งนี้รวมถึงมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่ได้รับบริจาคจากประชาชนในพื้นที่ด้วย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ปรับปรุงการจัดแสดงนิทรรศการถาวร โดยดำเนินการแล้วเสร็จไปบางส่วนและเปิดให้เข้าชม